ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมตายอย่าง All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่า
เกมตาย เย่ก็เราก็มาดูตัวละครกันเหมือนเดิมนะ ซึ่งตัวละครที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะก็คือเจ้าเจ้ากัตนะ หรือว่าในเกมชื่อว่าออแกนวงเล็บโกลเด้นนะ ซึ่งเจ้ากัตเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มาจากเรื่อง Berserker นะ เออ ถ้าจำไม่ผิดอันนะ เออ ซึ่งเจ้ากัตที่เรามีเนี่ยก็คือเลเวลหนึ่งเนาะหนึ่งแบบหนึ่งเพียวๆเลยนะ เออ ก็การที่จะได้กัตนะกัตเป็นตัวละครที่อยู่ใน Stardust นะ ที่ทุกคนน่าจะรู้กันดี นี่อยู่ในตู้นี้เลยนะ ตู้อ่าเขาเรียกว่าตู้ Stardust ล่าสุดเลยนะ เออ ก็ได้แหละนะ เหมือนเดิมนะ กูก็ไม่เคยดูเรื่อง Berserker อีกเหมือนกันนะ เออ ก็ได้แหละนะ เกริ่นมาประมาณนี้พอแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยละกันนะ ว่าเจ้ากัตร่างแรกเนี่ย ร่าง golden อะไรเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมเป็นเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะว่าเจ้ากัตร่างแรกเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของเจ้ากัตก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือร่างนี้ก็คล้ายๆกับร่างสี่ดาวนะ ที่เคยมีในเกมอยู่แล้วนะ แต่ว่าโมเดลมันเหมือนจะอัปเกรดขึ้นมาเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันก็เท่อะเออ มันเป็นตัว Stardust อะมันก็ต้องเท่อยู่แล้วปะวะ เออ ดาบมันเท่นะ แต่ว่าเหมือนดาบมันจะเล็กปะ เพราะว่ารู้สึกว่าร่างสี่ดาวอะดาบมันจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะ เออ แล้วก็ผ้าคลุมมันก็ขยับได้ ผ้าคลุมสามมิติ อันนี้ต้องชม อันนี้คือเรื่องดีนะ เออ ก็โมเดลเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าหน้าตาพี่แกดูแบบพี่แกหน้าตึงไปหน่อยนะ เออ <laughs> เออ ก็โมเดลถือว่าดูดีนะ ก็นั่นแหละ เรื่องโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของพี่แกเลยละกันนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของกัตเนาะ ก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะ เออ วางเลยนะ จึ๊บ ก็โอเคนะ damage ต้นของเจ้ากัตเนาะ ก็อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วิเนาะ ระยะอยู่ที่ สี่สิบ นะ แล้วก็ไม่มีสถานะอะไรนะ แล้วก็ตีเป็นส่ง circle นะ เหมือนจะลืมเปิดเอฟเฟกต์แฮะ ค่าสิ Why ทำอะไรอ่ะ ขอดูตัวหลังแล้วกันนะ มันแปลกๆ ไงไม่รู้ ตีหกวิก็กลางๆนะ ไม่ช้าไม่เร็ว ไหนขอดูดิ เอ้าล่วง ปั๊บปั๊บปั๊บอ๋อ ก็คือวิ่งวิ่งใส่มอนแล้วก็ฟันดาบใส่นะ เออ เดี๋ยวอัพต่อเลยนะ โอเคนะ ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Impact Slash เนาะ ก็จะเพิ่ม damage เป็น หกหมื่นห้าพัน นะ แล้วก็ระยะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ เนาะ เออ ปุ๊บ ก็ตีเป็น Circle เหมือนเดิมนะ น่าจะเป็นการฟันปะฮะ เดี๋ยวก่อน ท่าพี่มันแปลกๆนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อะไรอ่ะ ปึ๊บ เอาดาบงัดดินเหรอ เอาดาบงัดดินแล้วก็วิ่งเข้ามาใส่เหรอ หรือยังไง ปึ๊บ ดาบงัดดิน แล้วก็พุ่งใส่มอน โอ๊ยช่างแม่งเหอะดูแอนิเมชันแล้วงง เอาต่อนะ เนี่ยมันอะไรไม่รู้ดาบงัดดินแล้วก็พุ่งใส่มอนนะ เออ โอเค ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Impact Slam นะ เพิ่ม damage เป็นหนึ่งอ่าหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเนาะ ระยะเป็นเก้าสิบนะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณสามหมื่นนะ เออ อัพเลย ก็ยังตีเป็น circle เหมือนเดิมนะ อืม ก็เป็นการกระโดดฟันนะ จะเปียง เดี๋ยวก่อนนะ มึงใช้ มึงใช้ มึงใช้อะไรนะ มึงไม่ได้ใช้ดาบฟันอะมันใช้ตรงที่จับอะที่จับดาบฟันมอนเหรอ อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่ทำไมแอนิเมชันพี่เผาจังอะร่างแรกอะ <laughs> โคตรเชี่ย ก็โอเคนะ damage อัพตันของเจ้ากัดร่างแรกเนาะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะ ระยะอยู่ที่ เก้าสิบ เนาะ แล้วก็ไม่มีสถานะอะไรนะ ตีพื้นอย่างเดียวเนาะ แล้วก็อัพตันตีเป็นทรง circle นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากัดร่างแรกเนาะ ก็ยังถือว่าค่อนข้างกังนะ กังมากๆเลยแหละ เออ ทั้งแอนิเมชันทั้ง stat อะไรพวกนี้นะ เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูร่างสองของเจ้ากัดกันเลยละกันดีกว่านะ เออ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้ากัดร่างสองเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับเรื่องโมเดลนะ เห็นได้ชัดเจนว่าพี่แกเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะ ทั้งเรื่องหน้าตานะ แล้วก็การท่าทางของพี่แกนะ และที่สำคัญนะพี่แกมีหน้าไม้ติดมาด้วยนะเว้ย เออ คือร่างเนี้ยแม่งโคตรเท่เลยนะ แล้วดูดาบพี่แกเปลี่ยนไปเว้ย คือดาบอันนี้ใหญ่กว่าอันเมื่อกี้เยอะนะ แล้วมันก็สั้นลงด้วยนะ เออ ก็นั่นแหละสำหรับโมเดลนี้ถือว่าเท่นะนะ เท่กว่าเมื่อกี้เยอะเลย เมื่อกี้คือหน้าเจ๋อมากอะ แต่มาพอร่างนี้ปุ๊บคือหน้าพี่แกโคตรตึง ตึงกว่าเดิมอีก อ่า เหมือนพี่แกจะตาบอดใช่ป่ะ เอ๊ะแต่ก็เห็นลูกตาอยู่นี่หว่า แต่โคตรจะเล็กเลยนะ เออ ก็นั่นแหละนะ เรื่องโมเดลก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโก๋เลยนะ เออ นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับเรื่องโมเดลนะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของพี่กันเลยละกันเนาะ เออ ก็โอเคนะ ค่าวางของการ์ดร่างนี้ก็อยู่ที่ห้าร้อยนะ เพิ่มมาห้าสิบนะ เออ เจ็บ ก็โอเคนะ damage ต้นของเจ้าการ์ดร่างสองเนาะ ก็อยู่ที่ หกพันเก้าสิบห้า นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วิเนาะ แล้วก็ระยะเป็น สี่สิบ นะ ไม่ติด passive เหมือนเดิม ไม่มี passive ติดตัวเหมือนเดิมต้องพูดงี้ เออ แล้วก็ตีเป็น circle นะ แล้วก็ร่างนี้พี่แกเปลี่ยนวงเล็บชื่อด้วยนะ จากเมื่อกี้เป็น Golden ใช่ปะ เปลี่ยนเป็น Dark Sword Man นะ หรือว่านักดาบแห่งความมืดประมาณนั้นนะ เออ ก็ stat ประมาณนี้นะ รวมกับ Category Leader อะไรพวกนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปดูเอฟเฟกต์พี่แกหน่อยละกันนะ เก็บมาเสกมา เดี๋ยวดูซิท่าแรกจะใช้หน้าไม้เลยไหม ปึ๊บ โอ้ ก็เป็นการใช้ฟันอ่า ก็เป็นการใช้ดาบฟันนะ โอ้ยแต่เฮ้ย อันนี้เอฟเฟกต์สวยแฮะ จึ๊บ ปุ้ง ฟันดาบยังไงให้มีระเบิดด้วยวะ <laughs> อัพต่อแล้วกันนะ จึ๊บ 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 โอเคนะ ขั้นต่อไปชื่อท่าว่าบูโทเนาะ ก็ damage เพิ่มเป็น สองแสนสามหมื่นหกพัน นะ ระยะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ เนาะ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ สองหมื่น นะ เออ จึ๊บ โอเค ก็เป็น circle เหมือนเดิมนะ แต่ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะ ดูท่าดิ ฮะ เฮ้ย มึงเฟี้ยงอะไรอะ ไหนขอดูหน่อยดิ What เหมือนเฟี้ยงคนใส่ปะ มองไม่เห็นนะ <laughs> มองไม่ทัน ไหนดูดิ เจ็บเจ็บ คือมึงขว้างคนใส่มอนใช่ไหม แล้วทำไมถึงมีระเบิดวะ คือไอคนที่มึงเฟี้ยงนี่มันถือระเบิดอยู่เหรอ ไม่รู้ว่าถือระเบิดขวดมั้ง เห็นไม่ชัดอะ เจ็บ ตึมเออ ก็ได้แหละประมาณนี้นะ มันเฟี้ยงอะไรไม่รู้ใส่มอนนั่นแหละนะ คือถ้ามึงอ่ะมีไฟนะ แต่ว่าไม่ติดเอฟเฟกต์เผาไหม้นะ อันนี้ช่างน่าเศร้าเหลือเกินนะ เออ ก็นั่นแหละสำหรับท่านี้ประมาณนี้นะ อัพต่อเลยแล้วกันเนาะ โหหกแสนเลยนะ ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Clone Trap เนาะ ก็ damage เพิ่มเป็น แปดแสนสี่หมื่นหกพัน เนาะ ระยะเพิ่มเป็น เก้าสิบ นะ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ โห หกแสนห้านะ เออ อัพเลยนะ ปุ๊บ ก็ตีเป็น circle เหมือนเดิมนะ Clone Trap เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ตัวอะไร มึงเสกอะไรออกมาพี่ โอ้ย มันเสกเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ น่ะ <laughs> ผีกระหัง <laughs> เนี่ย เป็นปีศาจ devil นะ เอ้ย มัน มันคล้ายๆบิสซิ่งของไอตัวกิฟฟินเนี่ยนะ เอ้ย กีฟีดดิ เออ ไอที่มันเกาะไหล่อ่ะ คล้ายๆอยู่นะ แต่แม่งโคตรแข็งเลย มึงเป็นการบินที่แข็งมากนะ ปีกไม่ขยับด้วย <laughs> โอ้ยพี่เอ้ย แข็ง แข็งจัดเลยอะดูดิ แข็งเป็นหินเลยอะ เออ ก็นั่นแหละนะ ถ้าของร่างนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็ damage อัพตาของเจ้าการ์ดร่างสองเนาะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ หก วินะ ระยะก็อยู่ที่ เก้าสิบ เนาะ ก็อันนี้เป็นร่างสองนะ แล้วก็อัพตันตีเป็นทรง circle ค่อนข้างใหญ่เนาะ แล้วก็ไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นนะแล้วก็ตีแค่พื้นอย่างเดียวนะ เออ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากัดร่างสองนะ เดี๋ยวเราไปดูร่าง final ของพี่แกเลยละกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เออ โจ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมไปเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้าการ์ดร่าง Final เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะ เราต้องพูดก่อนนะว่าร่างเนี้ยมันมี Blessing นะ จากที่เห็นนะว่า พอเราใส่ Blessing มันก็เป็นประมาณนี้เนาะ คือเท่อยู่นะ แต่มัน <laughs> มันจะไม่เท่อีตรงหน้ากากมันนี่แหละ เห็นปะ มองมันเผยแม่งแบบ <laughs> เป็นหมาป่าใส่หมวกทัดดอกไม้โคตรเชี่ยแล้วแม่งหัวฟ้าอย่างเงี้ยมันไม่เท่นะ คือถ้าสมมติว่ามีเกราะเฉยๆอย่างเงี้ยเออมันก็เท่อยู่นะ พอพี่แกแบบใส่หน้ากากอันนี้เข้ามาด้วยอะแบบ <laughs> ไม่เท่เลยดูแบบไอ้เหี้ยแม่งอัศวิน <laughs> ใส่เป็ดห่วงยางเป็ดอย่างเงี้ย <laughs> เออแม่งมันก็ถือว่าเท่อยู่นะ คือมันมันเท่นะ มันก็เท่แหละ คือท่าวิ่งมันเท่เนี่ยเห็นปะ อันนี้คือท่าวิ่งมันนะเว้ย เออแม่งก็เท่ดีนะ เออ ก็แหละประมาณนี้นะสำหรับเรื่อง Blessing เนาะ เดี๋ยวเราไปดูพี่กัดร่าง Final กันเลยละกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของเจ้ากัด Final ก็เป็นประมาณนี้นะ คือเอาง่ายๆคือพี่แกเปลี่ยนไปมากกว่าสองร่างแรกแบบเห็นได้ชัดแบบชัดๆมากๆอ่ะ ดูจากที่ไหนก็เห็นนะว่าชัดนะ เออ ก็คือพี่แกใส่เกราะแบบเกราะหุ้มทั้งตัวเลยนะ เออ ก็เอาง่ายๆเหมือนการ์ดร่างหกดาว ตัวเก่าที่เคยมีในเกมนะ แต่ว่าเป็น High Quality มากขึ้นนะ เออ คือแบบแม่งโคตรเท่เลยนะสำหรับร่างนี้นะ เออ ใส่กงใส่เกราะนะ แล้วก็ ตรงหน้าพี่แกก็แบบออร่าแดงๆนี่คือกูไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ ความโกรธเหรอ โกรธจน <laughs> เลือดขึ้นหน้าอะไรประมาณนี้ปะเออ แต่โมเดลพี่แกเท่นะ เท่จัดๆเลยอะเออ แล้วก็ดาบ ดาบก็ดีนะ ดาบทำมาสวยดีนะ เออ แล้วก็ผ้าคลุม อืม โมเดลนี้ต้องยกให้เรื่องผ้าคลุมจริงๆ คือผ้าคลุมแม่งเท่นะ เออ ก็โมเดลโดยรวมเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากัดร่าง Final นะ เออ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเอฟเฟกต์ของพี่แกเลยละกันนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของพี่กัดเนาะก็อยู่ที่ ห้าพัน นะ เออ อัพ อัพขึ้นมาเยอะอะ เออ อัพขึ้นมาประมาณ สิบ เท่ามั้งจากร่างแรกๆนะ เออ ก็เดี๋ยววางกันเลยแล้วกันนะ เจ็บ ปุ๊บ โอเค ก็โอเคนะ เหมือนร่างนี้พี่แกจะเปลี่ยนวงเล็บไปด้วยนะ เมื่อกี้เป็นร่าง Dark Sword Man ใช่ปะคือร่างนี้พี่แกเปลี่ยนเป็น Berserker เลยนะ เออ ก็ได้นะ ก็ damage ต้นของเจ้าการ์ดร่าง Final เนาะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย นะ เออ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ ห้า วิเนาะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ ห้าสิบ นะ ก็ตีเป็นทรง circle นะ แล้วก็ไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นนะ เออ ท่าแรกก็จะเป็นการกระโดดฟันใช่ไหม <coughs> ดูมุมนี้ไม่ได้ไว้ดูมุมนี้แล้วแม่งบัง ก็คือท่าแรกเหมือนพี่แกจะทำการแบบว่า กระโดดเอาดาบฟันนะ เออ มันไม่ใช่ดาบฟันอ่ะ มันเอาที่จับดาบทุบอีกแล้ว เออ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะท่านี้ เออ เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันนะ เจ็บ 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 โอ้โห ไม่มีท่าใหม่เลย เจ็บ เจ็บ โอ้โห โอเคมาละ ก็โอเคนะ ขั้นต่อไปนะ จะชื่อท่าว่า Beat Cannon เนาะ ก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นนะ ระยะก็เป็น แปดสิบ เนาะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนนะ เออ อัพเลยนะ เจ็บ ก็ตีเป็น circle เหมือนเดิมนะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ดูท่าสิ ฮะ ทำอะไรอะพี่ เหมือนพี่เกจะยิงอะไรไม่รู้ออกมาจากแขนนะ ไม่รู้ว่ายิงลูกอะไรไม่รู้ออกจากแขนนะ ผมไม่เห็นเท่เลย แป้ว เดี๋ยวลองเปิดเอฟเฟกต์หน่อยดิ โอ้ เปิดตันก็ไม่สวยนะ แต่ท่านี้ไม่เห็นเท่เลย เราขอข้ามไปแล้วกันนะ ก็คือขั้นนี้ยังไม่มีสถานะอะไรนะ เออ เดี๋ยวต่อแล้วกันนะ ท่านี้ไม่เท่เลย เจ็บ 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 โอ้โห อัพยาวเลยว่ะ โอ้โห แล้วตังค์ไม่พอแล้วด้วย <laughs> แล้วไม่เปลี่ยนท่า โอ้โห โห มึงอัพพอๆกับสปีดวากอนเลยปะเนี่ยกัส พอๆกันแหละมั้งดูสภาพแล้ว ก็เดี๋ยวรอตังค์แป๊บนึงนะ เออ ก็โอเคมาต่อเลยนะ ตอนนี้มีตังค์ประมาณสองล้านแปดนะ ไม่รู้จะพออัพไหมนะ เออ ไปกันต่อ เจอโอเคพออยู่นะ ก็โอเคขั้นต่อไปนะ เปลี่ยนท่าชื่อเป็น Black Beast นะ ก็จะเพิ่ม damage เป็นสามล้านแปดแสนสามหมื่นเนาะ ระยะเพิ่มเป็นแปดสิบห้านะ เออ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านนะ เออ เจ็บ ตีเป็น circle เหมือนเดิมนะ ไหนดูซิ Black Beast Black Beast คืออะไร Mister Beast หรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ปล่อยหมา ปล่อยหมาไปกัดมัน เงี้ยว ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรวะ คืออะไรอะ ปล่อยหมาขี้เลื้อนไปกัดมอน <laughs> อะไรอ่ะ มันมันเร็วงั้นน่ะ พี่ทำไมทำแอนิเมชันเร็วอ่ะ เพราะคือ คือถ้าทำแอนิเมชันอย่างเงี้ยเร็ว มันจะทำให้มันไม่ ไม่เท่เว้ย เออ อันนี้ต้องพิจารณานิดนึงนะ เนี่ย คือ คือมันวิ่งเร็วอ่ะ มันทำให้แอนิเมชันมันกากเว้ย เออ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ อย่า อย่าว่ากันเลยนะ เออ ดูดิเห็นว่ามันวิ่งเร็วแล้วมันดูไม่ทัน แล้วมัน มันจะทำให้แอนิเมชันมันไม่สวยเว้ย เออ ถึงแม้ว่าโมเดลมันจะเท่ก็เถอะนะ อืม ก็โอเคขั้นนี้ก็ยังไม่มี passive หรือว่า skill ติดตัวอะไรทั้งนั้นนะ เออ อัพต่อเลยเนาะ ปึ๊บ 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 ขั้นต่อไปนะมันจะเพิ่มเป็น Rage Unleashed มานะ แล้วก็บวกเป็น Rupture Effect เนาะ ก็จะเพิ่ม damage เป็นห้าล้านเก้าแสนหกหมื่นนะ แล้วก็เพิ่มระยะเป็น เก้าสิบห้า นะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านนะ ซึ่งตอนนี้ตังค์ไม่พอนะ รอตังค์ไปก่อนนะ เออ ก็โอเคมา ตอนนี้ก็ตังค์พอแล้ว อัพเลยแล้วกันนะ เออ จึ๊บ โอเคนะ ก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบ Full เอ โอ อี นะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ Rupture ขึ้นมานะ คือกูก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ เออ นั่นแหละนะ ส่วนท่าพี่แกก็เป็น <laughs> ลำ ลำ ลำกับฟลอเรนติโน คริสเตียโน ฟลอเรนติโน คือเราเปิดเอฟเฟกต์ขีดเดียวนะ มันเลยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ เออ แต่ <laughs> ในเรื่องมันมีท่าอย่างนี้จริงๆเหรอ <laughs> อีกอีกการทำท่าจ้วงอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ห่า มึงเอาซะไม่เท่เลย มึงใช้ท่าแอนิเมชันแบบนี้ ชุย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 ก็เข้าใจแหละว่าดาบพี่แกมันใหญ่นะ เออ โอ้โห ขั้นต่อไปอัพตั้งห้าล้าน ขั้นสุดท้ายแล้วนะ เออ <laughs> ไอ้เชี่ยเลยท่านี้แม่งโคตรเชี่ยเลย ลำดาบกับฟลอเรนติโนเดบิซันบิใช้สำนักชา นั่นแหละนะ ท่าก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับขั้นนี้นะ ก็เดี๋ยวรอฟาร์มตังค์ให้ถึงห้าล้านนะ เดี๋ยวค่อยอัพต่อแล้วกันนะ เออ ก็โอเคนะ ตอนนี้แม่งเดินทางมาถึง wave ที่ห้าสิบหกแล้วนะ กว่าจะได้ตังค์ครบห้าล้านนะ เออ เดี๋ยวอัพเลยนะ ห้าล้านแปดด้วย ไม่พออีกนะเนี่ย เออ <laughs> ชีวิตแสนเศร้า รอแป๊บหนึ่ง โอเค พอละ อัพเลยจึ๊บ ก็โอเคนะ damage อัพนะ ของเจ้าการ์ดร่าง final เนาะ ก็อยู่ที่หกล้านแปดแสนหกหมื่นเนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ ห้า วิเนาะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะ พออัพตันตีเป็น Full เอ โอ อี เนาะ แล้วก็มีสถานะติดตัวคือ Rupture นะ ซึ่งเรายังไม่รู้แบบแน่ชัดนะว่าไอ้ Rupture เนี่ยมันคืออะไรนะ เออ ก็ได้แหละนะ ประมาณนี้นะสำหรับเจ้ากัสเนาะ ส่วนตัวก็คิดว่ามันก็เก่งแหละนะ แต่ว่าแอนิเมชันน่ะยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะ แอนิเมชันเอฟเฟกต์อะ ส่วนตัวคิดว่านะ ร่างแรกๆอะ ไอ้ร่างที่เป็น Golden ไม่ใช่ Golden ไอ้ร่าง Dark Sword Man อะที่ถือหน้าไม้กูว่าแอนิเมชันมันเท่กว่านี้เยอะนะ ก็แล้วนะ มันก็แล้วแต่คนนะนะ เออ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนี้นะสำหรับพี่กัตนะ เออ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้ากัตนะ ก็อย่างที่บอกไปนะ ส่วนตัวคิดว่ามันเก่งนะ ก็คือมันก็เก่งเนี่ย เพราะว่ามันก็คือตัว meta นะ เออ แต่อย่างที่บอกไปนะ กูติดใจแค่เรื่องแอนิเมชันอย่างเดียวเลยนะ แอนิเมชันมันยังกลางๆอยู่นะ เออ มันอย่างที่บอกไปนะ มันแล้วแต่คนนะ อย่ามาเพิ่งมาด่ากูเลยแล้วกันนะ เออ สำหรับคนที่ชอบอะนะ เออ ก็นะ ใครที่สุ่มได้ก็ปั้นมาเล่นเถอะนะ แม่งติดสถานะ Rupture นี่ยังไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนจะเป็นเลือดไหลมั้ง เออ เลือดไหลตีเป็น Full เอ โอ อี แค่ห้าวิเนี่ย คือมันมีไม่เยอะหรอกตัวแบบนี้นะ แต่แม่งอัพแพงไปหน่อยหนึ่งนะ เออ ก็นั่นแหละนะ ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็ไว้เจอกันแล้วกันนะ ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะ ไปละ Bright